เพิ่งปล่อยเพลงออกมาไม่นานจริงๆนะครับ เพราะว่าอยากให้แฟนๆได้ฟังกันในช่วง COVID-19 นะครับสำหรับน้องเอม สาธิดานะฮะหรือว่าเอม AF สิบเอ็ด นะครับเจ้าตัวบอกว่าเรื่องกระแสเนี่ยไม่ได้สนใจนะฮะแค่อยากให้แฟนๆได้ฟังเท่านั้นก็พอใจแล้ว ส่วนเรื่องความรักครับตอนนี้ยังใช้คำว่าโสดได้แบบเต็มปากนะครับ เพราะว่าไร้คนคุยจริงๆ ตอนนี้ขอเน้นทำงานไปก่อน แต่ก็ไม่ได้ปิดนะครับ ถ้ามีพร้อมก็จะศึกษาไป ตอนนี้ก็ทำงานเต็มที่ครับ
ยังไม่ได้ถามเรื่องงานเลย
ปีใหม่เรามีท่าเต้นด้วยนะเราฝาก
น่าจะโสดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ตอนตอนนี้โสดค่ะโสดค่ะโสดค่ะ
อืมไม่มีใครเข้ามาเหรอพี่เอมหรือยังไง
ตอนนี้ไม่มีตอนนี้ไม่มีตอนเนี่ยประมาณช่วงนี้ไม่มีเลยนะ หลังโควิดหมดก็เหมือนทุกคนก็หายไปกับ
หายไปกับโควิด <laughs> ใช่ไหม
หายไปกับโควิดหายไปกับใช่เพราะตอนนั้นเอ็มเอ็มว่าคนอยู่บ้านไงทุกคนอยู่บ้านทุกคนไม่ได้ทำงานสมมติศิลปินไม่มีงานร้องเพลงอ่ะยิ่งแบบในวงการเนาะก็จะเงียบๆกันไป
เออ อืม อืม
ก็คงแบบทักกันทำอะไรเธอทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็น
อืมอืม
moment ที่แบบเออว่าง
มีงานเป็นเพื่อนไหมพี่เอ็ม
ตอนนี้เหรอ
ทุกวันนี้เออ
มีงานเป็นเพื่อนแล้วก็แบบมีช่วงนี้ก็เจอแบบเวลาว่างก็เจอเพื่อนอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังไม่ได้รู้สึกเหงา
เออ อืม
ยังไม่รู้สึกแบบขาดอะไรไปอะไรเงี้ยเราก็อาจจะยังไม่ได้ต้องการไขว่คว้าตรงนั้นมา
อืม
ก็อาจจะเนี่ยโฟกัสเรื่องทำงานก่อนแล้วก็โฟกัสเรื่องกลับมาหารายได้ก่อน
อืม อืม
เพราะว่ามันก็แบบหายไปช่วงนั้นอะไรเงี้ยอืม
เออเออ อืมอืมแต่เราก็ไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรก็คือถ้าเกิดใครเข้ามาคุยก็พร้อมศึกษาอย่างนี้
ไม่ได้ปิดค่ะ แต่คนก็จะยากเหมือนกันที่จะแบบกล้าเข้ามาคุยกับเราอะไรเงี้ยเพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าจริงจัง
อืม เออ เออ
ด้วยความที่อายุเราก็เยอะขึ้นทุกปี
เออ
มันไม่ได้เหมือนตอนแบบสิบแปดที่เรารู้สึกว่าเออจะคุยกับใครก็ลองดูอะไรเงี้ยคือเอ็มแค่รู้สึกว่าถ้าเกิดคนที่เราจะคบก็น่าจะเป็นคนแบบคนที่เรามั่นใจ
เออ อืม
แล้วก็พร้อมที่จะแบบบอกทุกคนว่าเออเนี่ยแฟนเราอะไรเงี้ยอืมไม่มีสเปคเลยตอนนี้ไม่มี
อืม อืมอืมคิดว่าอะไรที่แบบไม่มีคนเข้ามากล้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีสเปคเลยใครก็ได้ที่ที่คุยกับเราได้เข้าใจ
เออ เข้าใจ
เพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
ถ้าเห็นภายนอกรู้สึกว่าเราแบบแมนแมนแต่ว่าจริงๆเรานิสัยเราค่อนข้างจะแบบผู้หญิงผู้หญิงแบบเป็นคนแบบ
เออ อืม
ขี้งอน
อืม
แบบบางคนเข้ามาคุยก็จะบอกว่าเอ้ยเธอไม่เหมือนที่เราคิดเลยอันนี้บอกไกลแบบเธอไม่เหมือนที่เราคิดเลยเขาจะคิดว่าเอ็มแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราจะมีความแบบ
อันนี้บอกไกลให้แล้ว <laughs> อืม อืม
อยู่ไหนทำอะไรโทรหาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ